แม่เดี๋ยวลูกจะบวชให้แม่
คนที่เคารพ แต่ว่าความจริงก็ไม่ใช่
แม่
ความฝันก็ไม่เชิง เจ้าเด่น ตกใจตื่นกับแม่ของเดือดเฮ้ย
แม่ พี่
ไอเด่น
พี่
ไอเด่นหัวคุณนายโขกดังกุก
พี่
โอ้
พี่
โอ้หัวโขกสองแผ่นกุก
พี่เดี๋ยว
มึงเป็นอะไรอ่ะ
พี่อย่าเพิ่งขำได้ไหม
นี่มึงขำก่อนแล้วค่อยพูดกระแทกที่หลัง
เออพี่อย่าเพิ่งฟังนะ
ไอเด่น ไอเด่นคุณนาย โขก
พี่ โอ้โหจะขำอะไรเนี่ยฟังก่อน ผม
กระดานกระแทก
ว่า
กระดานกระแทก
มึงอะไร
พี่แม่มาหา
แม่กระแทกไหม
ไม่เคย แม่มาหาผม
แม่มาหา
แม่มาหามึง
ใช่
ว่าไงวะ
แม่
น้องมึงเอาแส้ไล่ตีบังคับให้แม่ใส่ชุดดำเป็นโจรแล้วแม่ขอให้มึงบวชให้
เอ้าแล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ได้ไงกูเข้าไปอยู่ในฝันมึงมา
เฮ้ย
ไม่ได้แม่
ผมไปอยู่ขำได้แล้วผมต้องไปแล้วผมอยู่ที่นี่ไม่ได้ ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้จริง
เฮ้ยไม่ได้แล้วคุณนายอ่ะ
ๆคุณนายผมไม่รู้ว่าผมต้องบวชให้แม่จริงๆอ่ะพี่
ไม่ได้หรอกกูทิ้งคุณนาย
เดี๋ยวพี่ไม่เอาพี่จะไปจะรักอะไรคุณนายนักหนาล่ะ
ข้าอยู่กับเขามาตั้งแต่ตัวเล็กๆคุณนายแม่
ไม่ได้ พี่พี่ฟังผมก่อนได้ไหมแม่ผมสำคัญกว่า
อามจะไปใช่ไหม
ไป
มึงไปกูไปด้วย
พี่ไปไหม
ไปไป
บอกพี่ยาข้าห่วงใย
ไม่ได้ผัวแน่ๆเลย
ความฝันใหญ่เข้ามาเยือน
แม่
ห่วงแม่คนดีดวงเดือน
แม่
จะไปดู
ไปไปไป
พี่ไป
ไป
ไปแม่
ไปนะหลวงพ่อ
เด็กดี
โอ้ย
ไอ้ดง
โอ้ย
แม่
เดี๋ยว
แม่
โอ้ยไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เด็กเด็กหนีดงหนีไปนู่นเลยจ้ะแม่
โอ้ย
ไหวไหม
พี่กดจังไหวไหมลูก
แม่เร็วๆเข้า ตาย
เอา เฮ้